เชียร์ทำอะไรต้องทำให้สุด เชียร์คิดจะสู้ ต้องสู้ให้สุด ปล่อยพลังให้สุดแบบเต็ม max ที่สุดของ Chame Sye S Plus โฉมใหม่ สูตรใหม่ ที่สุดของพลังสารสกัดธรรมชาติแบบเต็มประสิทธิภาพ ง่ายสุดเพียงฉีกซอง เทใส่ปาก plus ไปได้สุดจริงกว่าที่เคย
ดูสิใช่ไหม No yo yo ตัวจริงเรียวจริงแบบว่าโคตรจะเอ No yo yo ตัวจริงเรียวจริงแบบว่าโคตรจะเด่น No yo yo ซับพริก10 เม็ดใครก็บอกหนูแพ้ No yo yo ไม่มีผลข้างเคียงไม่มีเนียงข้างคอ
ชาเม่ไซเอสพลัสสูตรใหม่ plus ไปให้สุด และชาเม่ไซเอสสูตร original สำหรับผู้เริ่มลดน้ำหนัก สุดจริงแค่ไหน ติดตามได้ในมิวสิกวิดีโอเพลงซ่อนรูปที่ Facebook ชาเม่ไทยแลนด์